ไฟตัดหมอกเนี่ยไม่จำเป็นอีกต่อไปตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องใช้ อุ๊ย เปิดไง สวัสดีค่ะ พบกับ MONTER REVIW BMW อมรเพรสจี ติ๊งติ๊งติ๊ง ติ๊งติ๊งติ๊งโอ้โห มอนเตอร์ห่างหายไปนานเลย คิดถึงกันไหมคะ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะคะทุกท่าน วันนี้มอนเตอร์กลับมาแล้วค่ะ ซึ่งปีใหม่นะคะ มอนเตอร์มาพร้อมกับรถใหม่นะคะ แน่นอนค่ะ นั่นก็คือ BMW X สาม M Sport แอล ซี ไอ สุดยอดมากๆ เป็นไงคะ เขาดูบึกบึน คมเข้ม สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ มอนเตอร์จะพาทุกท่านนะคะ ไปรีวิวชมจุดต่างๆ ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนแปลงจาก เอ็กซ์ สาม รุ่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาที่ด้านหน้าตัวรถนะคะ กระจังหน้าเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะคะ ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งกรอบเออตรง kidney grille ตรงนี้นะคะ เขาเป็นสีดำทั้งชิ้นเลยนะคะ ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นสีดำแล้วกระจังหน้าเป็นสีดำด้วยทั้งชิ้นมันก็จะดูสวยงาม ถ้ารถสีขาวก็จะตัดกับชุดกระจังหน้าที่เป็นสีดำด้วยนะคะ มาพร้อมด้านล่างค่ะ ชุดแต่ง M Sport ค่ะ กันชนด้านหน้าเป็นไงคะ ดีไซน์รูปแบบใหม่นะคะ ดูสปอร์ตหล่อมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมาดูกันที่ไฟหน้านะคะ จะสังเกตเห็นไหมคะว่าตรงนี้อะไรหายไปนะคะ นั่นก็คือไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ BMW เขาคิดมาแล้วค่ะว่า ไฟตัดหมอกเนี่ยไม่จำเป็นอีกต่อไป ตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องใช้ ไม่ใช่ ใช้ค่ะ มันสำคัญ โอ้โหไร้สาระจังเลย ก็คือ BMW นะคะ เอาไฟตัดหมอกมาใส่ที่ไฟหน้าแล้วค่ะ รวมอยู่ในไฟหน้าเลยนะคะ ไฟตัดหมอก และไฟหน้าดีไซน์เป็น L shape ค่ะ ดีไซน์ บางเฉียบมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ทำให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาด้านข้างตัวรถนะคะ ล้อแม็กเลยค่ะ โอ้โห เป็นไงคะ ลายใหม่ ลาย double spoke นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ลาย double spoke ดูสวยงามนะคะ มาพร้อมกับยาง run flat ค่ะ โลโก้ M Sport มีทุกคันนะคะ ถ้าเป็นตัว M ด้านข้างเป็นไงคะ สวยงาม มันว่า คือด้านข้างคล้ายๆทรงเดิม เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า เอ็กซ์ สาม แอล ซี ไอ รุ่นใหม่ตัวนี้ค่ะ อยู่บนโครงสร้างพื้นฐาน จี ศูนย์ หนึ่ง รหัสตัวถังเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ท้ายรถ ออนว่าท้ายท้ายรถเนี่ยถือเป็นไฮไลท์ของ BMW X สาม LCI เลยนะคะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนมากกว่าเดิม เดี๋ยวดูที่ไฟท้ายตรงที่ L ไปตรงนี้ค่ะ มีจุดเพิ่มมา เพิ่มไฟขึ้นนะคะทำให้รถที่มาจากด้านข้างเนี่ยยิ่งมองเห็นรถเรามากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ไฟท้ายของเขาค่ะ เปลี่ยนแบบใหม่นะคะ คมเข้มสปอร์ตดูแบบดีไซน์ทันสมัยล้ำมากเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเขาเนี่ยเหมือนกับไฟท้าย BMW ไอ เอ็กซ์ สาม รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านล่างนะคะ มาพร้อมท่อคู่เป็นท่อเหลี่ยมด้วยออกจริง พร้อม diffuser ด้านล่างเห็นไหมคะ มาต่อกันที่ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเลยของ BMW X สาม นะคะ นั่นก็คือด้านท้ายนะคะ ฝาท้าย ระบบใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในตัวนี้ค่ะ ปกตินะคะ BMW จะใช้ในระบบใช้เท้าเตะเปิดใช่ไหมคะ แต่ว่าตัว X สาม ตัวใหม่เนี่ยเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ ระบบอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ระบบไฟเปิดไฟเปิดไฟเปิดค่ะเพื่อนๆ เอาไปใช้กันได้นะคะ นั่นก็คือระบบต่อยเปิด เดี๋ยวมอนเตอร์จะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาปิดก็ใช้ต่อยปิดอย่างนี้ค่ะ ต่อยปิดไปเลย ถ้าถ้ายังไม่ไม่ค่อยโดนใช่ไหมคะ ก็ต่อยไปแบบช้าๆ เป็นไงคะ ระบบใหม่ล่าสุดลองไปใช้กันดู ไม่สู้ ไม่ขำเลยอ่ะเนี่ยไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเราก็เปิดไปธรรมดาก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะ ตรงนี้สามารถจุสัมภาระได้ถึง ถ้าเกิดเราพับเบาะนะคะ จะจุสัมภาระได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลิตรเลยนะคะ เดี๋ยวมอนเตอร์จะพับเบาะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ มันก็ต้องกดปุ่มตรงนี้ เพื่อความกว้างขวาง ที่จะเห็นภาพ อือหือ ตรงนี้เราสามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ เราก็เก็บของได้อีกนะคะ ตรงนี้ไม่มียางอะไหล่นะคะ เพราะว่า BMW คันนี้จะเป็นยางรันแฟตนะคะ โอเค เดี๋ยวมอนเตอร์จะขออนุญาตให้เห็นภาพนิดนึงว่ามันกว้างขวางขนาดไหนนะคะ เป็นไงคะ โอ้โห อันนี้คือนอนในสุดเลย กว้างขวางแบบมอนเตอร์วิ่งเล่นได้ แบบสบายๆ เห็นไหมคะ สามารถแบบว่าจะทำอะไรก็ได้ มันกว้างอะค่ะ คือ BMW เกือบทุกคันที่ที่มอนเตอร์บอกเพื่อนๆไปนะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย คือมันจะกว้างขวางมากๆ เราสามยิ่ง เอ็กซ์ สาม คันนี้เราสามารถเอาไปปิกนิกต่างจังหวัด แล้วก็แบบทำเป็นห้องนอนส่วนตัวได้เลยนะคะ เห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะ โอเค เราไปต่อกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ที่พิเศษมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมค่ะ นั่นก็คือเบาะด้านหลังสามารถปรับระดับปรับเอนได้ นี่คือสิ่งที่ลูกค้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุกท่านเรียกหา แล้วดูค่ะ ปรับได้เยอะด้วย ไม่ธรรมดาเลย คือมันต่างจากเดิมแบบเห็นได้ชัดเลยอะค่ะ เนี่ยจากก็เยอะอยู่นะคะ แล้วก็สามารถนอนเอนได้แบบสบายๆเลยค่ะ โอเคเลย กว้างขวาง ซึ่งแอร์ด้านหลังก็มี สาม โซนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวมอนเตอร์หรือขอทำให้ดู มีม่านข้างนะคะ ซึ่งโอเค รุ่นเดิมก็มีนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ มีม่านด้านหลังเนาะ เดี๋ยวไปดูกันที่ด้านหน้า มอนเตอร์จะไปไปมาไปมาทำไมเนี่ย <laughs> สองฝั่ง มาต่อกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ ห้องโดยสารด้านหน้า ชึบ โอ้โห เป็นไงคะ feeling เข้ามาก็คือรถอเนกประสงค์การใช้งาน มุมมองเขาก็จะสูงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ นั่นก็คือหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ไอ ดี เจ็ด ใหญ่กว่าเดิม คอนโซลหน้าหน้าเปลี่ยนสีจากสีเดิมเนี่ยเขาจะเป็นสีเงิน ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีรมดำดูสปอร์ต ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตรงคอนโซลด้านนี้นะคะ หัวเกียร์ปรับเปลี่ยนดีไซน์เลี้ยวเล็กมากยิ่งขึ้นกระชับมือนะคะ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทก็เอามาไว้ด้านข้างตรงข้างล่างนี้เลยนะคะ ต่อไป Panoramic Glass Roof โอ้โห คันนี้ทีเด็ดเลยค่ะของเรา เป็น Panoramic Sunroof สองช่องใหญ่ๆ จุใจไปเลยนะคะ สามารถเปิดออกไปรับลมได้ด้วย ก็โอเคเลยค่ะ ซึ่ง feeling การขับขี่นะคะ ถ้าเกิดทุกท่านอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามามาลองด้วยตนเองเลยนะคะ ห้องโดยสารด้านหน้าก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องด้านหน้าเลยนะคะ เวลาเปิด อุ๊ย เปิดไง อยู่ไหนอะแจ็ค เจอแล้วปะโถเมื่อกี้ไฟมันมืด แหม เราเป็นเซลล์ บี เอ็ม เราก็ต้องรู้สิว่ามันอยู่ตรงไหน ก็เวลาที่จะเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ต้องเปิดประตูก่อนนะคะ อย่าทำแบบเมื่อกี้มันไม่ถูกต้อง มันก็จะเปิดไม่ได้ แล้วก็เปิดสองรอบ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ มาค่ะ มาดูกันที่ห้องเครื่องกันดีกว่า ไส้ในของเจ้า BMW X สาม คันนี้ เป็นไงคะ เครื่องยนต์ทุกอย่างเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่าซึ่งเครื่องยนต์ของ BMW X สาม คันนี้นะคะ อยู่ที่ สองพัน ซีซี Twin Power Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะ ซึ่ง ศูนย์ถึงร้อย นะคะ คันนี้ทำได้อยู่ที่ แปด วิ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากๆเลยสำหรับรถ อเนกประสงค์ในการใช้งานคันนี้ รถครอบครัวคันใหญ่คันนี้นะคะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ประหยัดน้ำมันมากเลยอยู่ที่ สิบแปด กิโลลิตร ลองใช้ลองขับจริงๆ ถ้าเกิดขับที่แบบไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ลูกทุกท่านขับดีๆบนถนนดีๆอาจจะทำได้มากกว่าตัวเลขเคลมนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย ยกเว้นตรงนี้ค่ะ สีฟ้าเติมน้ำปัดน้ำฝนอย่างเดียวเท่านั้น นอกนั้นไม่ต้องยุ่งอะไรกับห้องเครื่องเขาเลยนะคะ โอเค เวลาปิดก็ง่ายๆนะคะ เราเอาลงมาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ปิดลงไปเลยฟึบอย่างนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะสุดยอด อืมอืมเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอืมโอเคค่ะ เป็นไงคะสำหรับน้องๆด้านนี้ด้านนี้ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นไงสำหรับรีวิว บี เอ็ม ขอบคุณมาก BMW X สาม LCI คันนี้นะคะ โอ้โห จัดเต็มมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่ง BMW X สาม LCI ตอนนี้มีวางจำหน่ายทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นนี้ค่ะ X สาม ยี่สิบ ดี M Sport เครื่องยนต์ดีเซล ราคาจะอยู่ที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รุ่นต่อไปนะคะ BMW X สาม สามสิบ อี M Sport เป็นเครื่องยนต์ Plug-in ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นสุดท้ายนะคะเป็น BMW ไอ เอ็กซ์ สาม M Sport ไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาจะอยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โอ้โหสำหรับวันนี้ขออนุญาตให้มันตรงๆหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมอนเตอร์ก็จะต้องกล่าวคำลาอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะจากกันค่ะ ขอฝากเพื่อนๆทุกท่านนะคะ กดไลค์คลิปนี้กันหน่อยนะคะ กดแชร์ออกไปเลยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel ของ MONTER ด้วย แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องทางเฟซเพจ Facebook ด้วยนะคะ ถ้าเกิดทุกท่านหรือท่านใดนะคะ ยังมีความสงสัยแคลงใจตรงไหนอยากจะโทรเข้ามาสอบถาม หรืออยากจะทดลองขับ หรืออยากจะซื้อเลยคันมากๆ แล้วจะต้องการจองตอนนี้นะคะ โทรมาที่เบอร์นี้เลย เดี๋ยวมันจะใส่เบอร์ไว้ให้นะคะ ยังไงวันนี้มอนเตอร์ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเอ่อ ขอขอไปแล้วนะคะขออีกรอบค่ะแบบเท่ๆ จะได้ปิดตัวแบบเท่ๆนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า